คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีจันจิราพารวยเนาะส่องจันจิราพารวยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกะส่องทั้งเกเพิ่นกะติดตามแม่เบิกทรัพย์บ่ว่าสิเป็นตำเล่าวขนมไทยเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะสิเป็นภาคร่วมว่าท่านได้ฟันธงเด้อค่ะ
แม่เบิกทรัพย์ จ้า ค่ะ
เพราะว่าแม่เบิกทรัพย์จะเอาออกจากเลขรายวันเนาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สะก่อนก็จังสีคัดเป็นรัฐบาลไทย ต้องฟังไปเรื่อยๆสะก่อนแต่ว่าชุดอันนี้เป็นชุดเต็มถ้า FC มากะพิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นชอบจังตามบ่มักกะผ่าน อันนี้ก็เป็นความฝันได้มาจังใดคือแม่นแท้เพิ่นว่าก็บ่แม่นสูตรคำนวณบ่แม่นหยังดอก คือถ้าขอรายวันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นี่ก็สิขอเพิ่นมื้อต่อมื้อเพิ่นก็สิมาเข้าฝันบอกเนาะค่ะ อย่างงวดที่แล้วนะมันออก39กับ73เนาะ ฝันว่าเพิ่นเขียนรางวัลที่หนึ่งให้มีหมู่ใหม่มาสองคน ผู้ชายสองคน ผู้หญิงสองคนมาเป็นปัญหา
จ้า
ก็เลยแบบคิดว่ามันตีบ่ออกหั้นนะเลยตีไป44 55ไปจั่งซั้นบัดมันถอมาออก39บ่กับ73ซึ่งเป็นอายุเบิกทรัพย์เนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็อายุ37มันออก73มันเป็นอายุเนาะค่ะ ก็เลยว่าตีบ่ค่อยแตกปานใดเพิ่นก็เลยให้เบอร์โทรในความฝันน่ะหมู่ใหม่น่ะเทิงผู้หญิงสองคน ผู้ชายสองคนเพิ่นได้ว่า เอาเบอร์โทรไปเจ้าเมื่อบ้านเจ้าสิติดต่อข่อยบ่ได้เด้หาคิดฮอดกันเพิ่นว่า เอาเบอร์โทรมาว่าซั่นได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเมมเพิ่นได้บอก093 053ซ้ำนี่ล่ะโทรมาเด้อเพิ่นว่า
เออ
เอ้ามาสร้างว่าแท้ซั่นดอกมันบ่ครบเด้นี่มันหกตัวมันสิโทรติดบ่ว่าซั่น
เลขมีหกตัว จ้า
ติดเจ้าโทรติดอยู่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อื
ในความฝันน่ะ
ม
มันก็เลยมาออกรายวันไปเนาะ39ก็เลยว่าตัดออก093ให้มันเหลือ053
คันแม่นจับเป็นเขาสามตัวเลยจ้ะ
โอ้ยคันจับเป็นนี่933เนาะคันบ่คิดว่ามื้อนั้นก็ขอเลขให้ญ่บ่ได้ขออันวันพุธวันศุกร์อิหยังน่ะแหมบ่ได้ขอรายวันนะ
จ้าโอ จ้า
ขอเลขใหญ่คันสิออกตัวใดมาเขียนให้ลูกเด้อลูกปึกอย่าให้ลูกแปลว่าซั่นก่อนหน้านั้นก็ฝันว่างูไล่งูไล่แล่นหนีว่าซั่นที่แรกไปตอดผู้เฒ่าบาดนี้เพิ่นสลบแล้วผู้เฒ่าก็เลยเอาโทรศัพท์โทรเอิ้นหน่วยกู้ภัยเขามาบาดนี้ เขาบ่มาก็เลยเอาโทรศัพท์ชวนกันกับหมู่ผู้หญิงผู้หนึ่งไปถ่ายรูปงูจงอาง เพิ่นก็ว่ามันบ่ตอดหรอกว่าซั่นมันนอนแล้วว่าซั่นมันก็นอนขดอยู่เนาะก็เลยว่าเอาไปถ่ายรูปปุ๊บ มันละโดดใส่มันแล่นไล่แหมแล่นเฮี้ยงกันแหมอันกับหมู่ผู้หญิงนำกันแล่นเฮี้ยงกันเข้าป่าไปน้ำไปหม้องใดก็น้ำท่วมแหม
อืม
คือฝันจั่งซั้นซั้นเดะแต่ว่าหั้นฝันบ่เป็นตัวเลขก็เลยตีบ่เป็นเนาะ
จ้ะ
FC ก็ตีเบิ่งอันนี้ก็เลยว่าสิไปรัฐบาลไทยลองเบิ่ง ก็สิคัดจากอันนี้ล่ะ
งูไล่งูก็เป็นเก้าแหล้วเนาะ
เออ จั่งว่าหั้นล่ะปล่อยอันรายวันไป924กับ624มันไปออกเลขหน้าแหม
จ้ะ
เลขหกตัวมันไปออกเลขหน้า426น่ะ
อืม
462บ่มื้อมันออกไปแล้วล่ะก็เลยตัดออก เลยบ่ตีแหมมันสิไปรายวันมากกว่าจั่งซี้นะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขใหญ่น่ะบ่ทันได้ฟันธงเด้อค่ะ อันนี้เอาภาครวมไปก่อนเนาะ093ตัด93ออกเพราะว่ามันออกไปแล้ว093 053เพื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
จ้า
มันฝันความฝันเด้อพี่น้องมีเข้ามีหลุดกะใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นแนวทางภาครวมเนาะค่ะสิไป
ภาครวมของรางวัลที่หนึ่ง
กับแมนไปกับเขารายวันก็ได้ แต่ว่า วันที่16กันยานะ2567สิรอคัดเลขอีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าเฮาไปเบิดนี้มันก็ซื้อหลายเนาะคันผู้ใดชอบลอตเตอรี่ก็ไปหยิบไว้ก่อนเนาะจ้าเอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีตัวใด ก็อาจสิมาตัวนั้นล่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปตัวใดมาตัวใด เบิกทรัพย์กำลังคัดกรองอยู่ตอนนี้กำลังยากนำหอปู่อยู่เนาะค่ะ
ค่ะ เฮ็ดอิหยังจ้ากับหอปู่
อัน มุงให้เพิ่นสายบุญเพิ่นถูกเลขดู
อ
เพิ่นได้เป็นเจ้าภาพมุงอัน
ืม
เขาเอิ้นหยังแอ้มฝาให้เพิ่นน่ะแหมศาลเพิ่นน่ะลมมันตี
ค่ะ
แล้วก็สิสร้างหอธรรมหอสวดมนต์ค่ะ ก็เลยยากอยู่บ่ทันได้คัดก็สิ มุงหลังคาให้เพิ่นก่อนมุงทางหลังน่ะให้เพิ่นก่อนมื้ออื่นก็จั่งมีนัดกันเนาะค่ะวันมื้ออื่นวันหยังวันพุธ เดี๋ยวจะคัดกรองไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่มันออกตามลาวหรือว่ามันไปรายวันแล้วเราก็ตัดออกได้ หรือว่า FC มักก็บ่ตัดก็ได้ลางเทื่อออกแล้วก็มาออกอีก มันบ่ทันได้แขนว่าซั่นเถาะมีแต่ภาครวมซื่อๆนี่ คือรวมทั้งหมดที่จดไว้ว่าทันได้ฟันธงนะคะ
จ้า อืม ยังบ่ฟันธง แต่ว่าแม่เบิกทรัพย์นี่มักตัวใดหลายจ้ะ
ยัง อันเว้าตัวมักมันบ่ทันได้คิดมักอยู่เพราะว่ายังสับสนอยู่ตอนนี้
อื
ตอนนี้สิไปรายวันก่อนน่ะค่ะ
ม
ก็สิคัดตัวมันบ่ทันได้ออกหั้นล่ะก็สิเบิ่งอีกรอบหนึ่งแต่ว่าอยู่ในนี้ล่ะพี่น้องคันบ่ปู่บ่มาฟันให้มื้อสุดท้ายหรือว่าเพิ่นบ่มาเข้าฝันอีกเนาะค่ะ
อันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะจ้ะ
จ้าเอาไปเบิ่งก่อนเพื่อชอบนำก็หยิบลอตเตอรี่อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะคันแม่นหยิบตัวนี้คันมันเบิดก็อาจสิไปเปลี่ยนไปตัวอื่นจั่งซี้นะ มันก็ดูที่ว่าเลขมันดังบ่ดังเนาะค่ะถ้ามันดังมันก็บ่ค่อยออกปานใดลางเทื่อนั่นน่ะก็อาจสิเอาตัวเราบ่มักมันมักออกตัวบ่มักแหม
จ้า เนาะ
<laughs> อาจสิฟันตัวบ่มักก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอพิจารณาเบิ่ง FC ก็ไปพิจารณาช่วยกันนะคะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เป็นแนวทาง <laughs> ให้กดรอไว้ กดไลค์กดแชร์แล้วกดรอไว้เนาะค่ะ ก็สิมีเจ๊จันจิราพารวยเนาะที่ติดตามแม่เบิกทรัพย์
จ้า
เพราะว่าสิแวะเวียนมาหากันอยู่เรื่อย เพราะว่าสิมาหาแม่อุดรกับเจ๊จันจิรา ก็สิมา
จันจิราตามตลอดค่ะ เพราะว่าดวงเข้ากันเด้
ดวงเข้ากัน สิแวะหากันอยู่สองสามจอกนี่ล่ะ ไปตลอดอยู่
จ้า
พิมพ์รอไว้
พิมพ์รอไว้นะคะ แล้วมื้ออื่นก็สิมี
เอา
รายวัน
มื้ออื่นสิเป็นวันพุธ จะแก้บนปู่ ว่าสิไปหาไก่มาถวายเพิ่นละไก่โต
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ
ไก่
กับแม่เบิกทรัพย์ อยากเปิดโชค อยากได้โชคก็สามารถร่วมได้
ไปไหว้นำกันได้เพราะว่าอันก่อนช่วงที่ถวาย
ค่ะ
เขาเอิ้นอันเครื่องสังเวยเพิ่นเนาะ
จ้า
เฮาก็เปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่น เปิดโชคเปิดลาภในตู้นะแม่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เบิกทรัพย์ทำแล้วมันเคยได้ ก็เลยทำเนาะค่ะ ก็เลยปฏิบัตินำปู่นำย่ามาตลอดนะคะ กะสายบุญสายลูกเผิ้งลูกเทียนเพิ่นกะ
ทำไมไม่
จั่งแม่นดีเพิ่นได้โชคเพิ่นก็มาซอยตลอดอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อ ก็บ่ได้ว่าให้เชื่อเนาะ ให้พิจารณาเบิ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ บ่แน่อาจสิมารางวัลที่ 1 นี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ได้ไปทั้งรายวันทั้งรางวัลที่ 1 ก็ได้
เจ๊นงอันรางวัลที่ 1 นี่
จ้า
เฮาก็มาฝันนี่ล่ะ
เพิ่นก็ให้มาหกตัวก็ส่ำกันกับรางวัลที่ 1 เลยแหม
จั่งว่าหลานสิไปหาหยิบลอตเตอรี่ได้บ่ สิมีเป๊ะตามสเปคเฮาบ่ <laughs> บ่ทันได้พอใบอยู่ มันบ่มีสเปคแหม
จ้า
มันยามมันอยากหยิบ มันสิคิดอยากหยิบดอก มันสิเป็นฮ้อนๆ ฮนๆ ดอก
ค่ะ
มันหันบ่ทันได้คิดอยากหยิบอยากหยังหั้นนะ จั่งใดก็ให้โชคดี ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ ปลดหนี้ปลดสิน ให้ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรือง สาธุ สาธุ พิมพ์ว่าสาธุไว้เด้อค่ะ นี่เป็นคำให้พรเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่เบิกทรัพย์หลายๆ จ้า